เคยสงสัยกันไหมคะว่าผิวหน้าของเราเป็นผิวหน้าแบบไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galongsoap แห่งนี้ค่ะ วันนี้นะคะน้ำขิงก็มี How to น่ารักน่ารักค่ะ เอามาฝากกันนั่นเองนะคะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่า สภาพผิวหน้าของเราค่ะ เป็นสภาพผิวหน้าแบบไหน น้ำขิงเองก็สงสัยนะ แต่งหน้าหนาขนาดนี้ตัวเองจะเป็นสภาพผิวหน้าแบบไหนนั่นเอง เอาละค่ะ วันนี้นะคะน้ำขิงมี How to นะคะ เช็คสภาพผิวหน้าของเรานะคะ ว่าสภาพผิวหน้าของเรานะคะจัดอยู่ในประเภทไหน โดยสภาพผิวหน้าของเรานะคะ จัดออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่หนึ่งค่ะ เป็นประเภทหน้าแบบผิวแห้งนั่นเองนะคะ ผิวแห้งเนี่ยเป็นยังไงใช่ไหมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกผิวแห้งของเรานะคะ ก็จะมีลักษณะคือกร้านนะคะ แล้วก็หยาบค่ะ ที่สำคัญเลยนะก็บางคนน่าจะเป็นขุยๆเลยนั่นเองขุยไม่ไม่โอเคเลยเนาะ เพราะว่าสภาพผิวหน้าพวกนี้นะคะ จะอยู่ในที่แห้งและเย็นนะคะ ไม่ทน เพราะว่าจะทำให้เป็นขุยแล้วก็ทำให้แตก ทำให้แตกแล้วก็เป็นขุยได้ง่ายนั่นเองค่ะ กับสภาพที่สองค่ะสภาพผิวหน้าที่สองของเราก็คือสภาพผิวหน้ามันนะคะ สภาพผิวหน้ามันนี่ดูง่ายมากๆเลยใครเห็นเหมาะกับแดดประเทศประเทศไทยนั่นเองนะคะ ประเทศไทยนี่เป็นอะไรที่คนผิวมันเยอะมากๆ เพราะว่าแสงแสงแดดเนาะ เออใช่ไหมล่ะ แต่ว่าคนผิวมันค่ะ เขาจะมีรูขุมขนที่กว้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ หน้าเขาจะมันวาวค่ะ วิ่งวิ่ง มันวาวแบบวาวเลยอะคลอดไข่ได้อะไรประมาณนั้นค่ะ ที่สำคัญเลยค่ะ เป็นสิวอุดตันง่ายมากๆอีกด้วยนะคะ ต้องระวังเลยนะสาวๆ กับประเภทที่สามค่ะ ประเภทผิวหน้าที่สามนะคะ ของเราเป็นผิวผสมค่ะ ผิวรอบนอกค่ะ จะเป็นผิวที่แห้งนะคะ บริเวณแก้มอะไรแบบเนี้ย คือเขาจะแห้งเป็นขุยค่ะ แต่ว่าส่วนที่มันเงานะคะ ก็จะมีหน้าผากนะคะ จมูก แล้วก็คาง ซึ่งเรียกว่าทีโซนนั่นเอง สาวๆคงรู้จักใช่ไหมล่ะคะ นั่นแหละค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าผิวผสมนั่นเองค่ะ ส่วนผิวประเภทที่สี่นะคะ ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเป็นความใฝ่ฝันของผู้หญิงมากๆ เพราะว่าสภาพผิวหน้านี้นะคะ เป็นสภาพผิวหน้าที่สุขภาพดีมากๆ รูขุมขนก็เล็กกระชับนะคะ แล้วก็ผิวเนียนนุ่ม นั่นก็คือผิวธรรมดานั่นเอง โอ้โห บอกเลยนะ ใครได้ผิวนี้ไปนี่หืมเป็นความโชคดีมากๆ ในการเกิดเป็นลูกผู้หญิงเลยทีเดียว โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นใช่ไหมล่ะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สิ่งของที่ต้องเตรียมใน How to นี้มีไม่เยอะเลย เพราะว่าวันนี้นะคะเราเตรียมแค่กระดาษทิชชู่ค่ะ และก็ โฟมล้างหน้าหรือสบู่ล้างหน้านะคะ ที่เราใช้อยู่เป็นประจำนั่นเองนะคะ ใครพร้อมแล้วใครเตรียมของแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำตามขั้นตอนกันเลยค่ะ เข้าสู่ขั้นตอนสำรวจใบหน้านะคะว่าผิวหน้าของเราค่ะมีสภาพเป็นแบบไหนนั่นเอง โดยที่ขั้นแรกเลยค่ะ เราจะต้องล้างหน้านะคะ ซึ่งตอนนี้น้ำขิงล้างหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมง เราล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ค่ะที่เราใช้อยู่เป็นประจำเลย ไม่ว่าจะเป็นโฟมล้างหน้าหรือสบู่ล้างหน้าก็ได้ พอล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสภาพผิวหน้าของเราเป็นแบบไหนนั่นเอง ตามไปดูค่ะ
A few moments later.
ผ่านไปแล้วนะคะกับการทิ้งหน้าไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงอย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ตอนนี้ค่ะเป็นขั้นตอนที่เราจะเทสผิวหน้านะคะ ว่าผิวหน้าของเราค่ะเป็นสภาพผิวหน้าแบบไหนนั่นเองนะคะ โดยที่ วิธีแรกค่ะก็คือหลังล้างหน้าและทิ้งหน้าไว้ สองถึงสาม ชั่วโมง ให้เรามีความรู้สึกว่าผิวหน้าของเราค่ะมีความรู้สึกแบบไหนบ้าง อาทิเช่นตอนนี้นะคะน้ำขิงนะคะมีความรู้สึกว่าผิวหน้าตัวเองเนี่ยค่อนข้างตึงนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำมันออกมาเลยนะคะ แสดงว่าผิวหน้าแบบนี้ค่ะเป็นผิวหน้าแห้งนั่นเองนะคะ แต่สำหรับใครค่ะที่บอกว่าทิ้งหน้าไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็มีความมันบนใบหน้าเพิ่มขึ้นนะคะ แสดงว่าเป็นคนผิวมันนั่นเองค่ะ โดยเราสังเกตจากน้ำมันนะคะ พอใช้มือลูบๆไปนะคะ จะมีความมันซ่อนๆอยู่นั่นเองค่ะ แต่สำหรับใครที่บอกว่า ฉันไม่รู้สึกแบบนั้นเลยนะคะ ฉันรู้สึกแค่ว่า หน้าผาก จมูก แล้วก็คางนะคะ มีความมันค่ะ แต่ว่าในส่วนรอบนอกของใบหน้านะคะ มีความแห้งหลงเหลืออยู่ หรือว่ามีความแห้งปะปนอยู่นะคะ แสดงว่าทุกๆท่านค่ะ ตอนนี้เป็นผิวผสมนั่นเองค่ะแต่สำหรับใครนะคะที่บอกว่าทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้ว ผิวหน้าไม่เป็นอะไรเลย ไม่มันจนเกินไปและก็ไม่ได้แห้งด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ คุณคือผู้โชคดีนะคะ ที่เป็นคนผิวแบบธรรมดา โดยผิวแบบธรรมดาค่ะ ต้องเรียกเลยว่าเป็นผิวที่สุขภาพดีมากๆนั่นเอง แต่กลับกันค่ะ ถ้าหากใครนะคะ ที่บอกว่าผิวหน้าฉันไม่เป็นแบบในนั้นเลยนะคะ มีผื่นแดงขึ้นแล้วมีขุย รู้สึกแสบคันนะคะ ต้องรีบไปหาหมอนะคะ แสดงว่าเป็นผิวแพ้ง่ายค่ะ ระวังนะคะ จะเป็นผิวหนังอักเสบได้นั่นเองค่ะ สำหรับขิงนะคะ ก็เป็นคนผิวแห้งนั่นเอง เพราะว่าลองเทสจากความรู้สึกแล้วนะคะ รู้สึกตึงๆผิวหน้านั่นเอง แต่มีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้ทุกท่านนะคะ รู้สึกว่าเรารู้สึกถูกแล้วว่าหน้าของเราเนี่ย มีความเป็นคนผิวมันหรือผิวแห้งนะคะ โดยการเทสจากทิชชู่นั่นเองค่ะ โดยที่ใช้ทิชชู่นะคะ แปะบริเวณใบหน้านะคะ ไม่ว่าจะส่วนไหนก็ได้ค่ะนะคะ ลองเทสดู ลองถ้าเกิดสมมติว่าแปะใบหน้าและทิชชู่หล่นนะคะ แบบนี้นะคะร่วงแบบนี้นะคะ ฟิวฟิวแบบนี้เลยนะคะ แสดงว่าเป็นคนผิวแห้งนั่นเอง แต่สำหรับใครนะที่บอกว่า โอ๊ย แปะไปปุ๊บ หู มันไม่ไปไหนเลยนะ นั่นก็คือเป็นคนผิวมันนะคะ โอ้โห ต้องหาผลิตภัณฑ์ที่ควบคุมผิวมันอย่างดีเยี่ยมด้วยนะคะ และอีกสาเหตุหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครนะคะ บอกว่าลองแตะแล้วนะคะ บริเวณใบหน้ารอบนอกนะคะ ก็ไม่ ไม่ ไม่ติดนะ ทิชชู่ไม่ติดแบบนี้นะ แต่ว่าจมูกคางนะคะ หรือว่าหน้าผากนะคะ แบบว่าติดแบบเป๊ะออกมาเลยนะคะ แล้วมีน้ำมันซึมๆออกมาแสดงว่าเป็นคนผิวผสมนั่นเอง จะมันช่วงบริเวณ ทีโซนของเรานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ How to น่ารักน่ารักที่เอามาฝากกัน รู้ตัวแล้วใช่ไหมเราว่าแต่ละคนสภาพผิวหน้าเป็นยังไงนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะน้ำขิงก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะนำไปปรับใช้นะคะ ให้สภาพผิวดียิ่งขึ้นไปนั่นเองสำหรับใครนะคะที่บอกว่าตัวเองเป็นคนผิวมันค่ะ น้ำขิงแนะนำนะคะว่าทุกคนควรงดรับประทานอาหารเกี่ยวกับพวกของมันของทอด เพราะว่าพวกของมันของทอดนะคะ จะไปช่วยกระตุ้นนะคะ ให้ผลิตน้ำมันมากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่บอกว่าตัวเองเป็นคนผิวแห้งนะคะ น้ำขิงนะคะ แนะนำนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะที่ผสมมอยเจอไรเซอร์หรือว่ามีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้หน้าชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศแห้งนะคะ จะยิ่งทำร้ายผิวหน้าให้ผิวหน้าของเรานะคะ ยิ่งแห้งขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่บอกว่าตัวฉันเองเป็นคนผิวมันนะคะ เป็นสาวผิวมัน หรือเป็นสาวผิวผสมนะคะ แนะนำค่ะให้รับประทานเกี่ยวกับพวกวอลนัทนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกน้ำมันตับปลานะคะ หรือว่าจะเป็นปลาแซลมอนนั่นเอง เพราะว่าทั้งหมดนี้นะคะ มีสารสกัดจากไขมันดีนะคะทำให้หน้าของเราค่ะ ปรับสมดุลได้นั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่บอกว่าฉันโชคดีเป็นสาวผิวธรรมดานะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ได้อิจฉาเลยนะเนี่ย แต่ว่าไม่ต้องตกใจค่ะไม่มีไม่จำเป็นจะต้องบำรุงอะไรมากมายนะคะ ก็ทาครีมบำรุงปกติได้เลย เพราะว่าคนคนสาวผิวปกติเนี่ยถือว่าโชคดีแล้วนะคะ ไม่ต้องบำรุงอะไรมากมายกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะ ถูกอกถูกใจค่ะ สามารถกดติดตามกด subscribe ให้น้ำขิงได้ เอ้ย subscribe นั่นนะ หรือว่าจะไปตามกันต่อที่ Galong Official นะคะ หรือว่า Galongsoap นะคะ ที่เป็นเพจ Facebook นะคะ สามารถไปกดติดตามกันได้เลย หรือว่าจะเข้าไปรับชมที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ ที่อยู่ด้านล่างนี้เองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้ำขิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย